สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีหนวดหมึกยักษ์นะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้จัดหนวดหมึกกันเลยล้วนๆคุณผู้ชมจิ้มซีฟู้ดครับผม มา
หนึ่งถาดเลยเหรอ
นี่ดูหนวดสิ
บลุ่มเลย
ใช่คุณผู้ชมน่ากินมากนะครับ
มันคือหนวดหมึกยักษ์มันเกือบๆเนี่ย
อ๋อตัวที่ดูดมานะ
ตัวนี้ของอร่อยใช่ใช่ น้ำจิ้มเขียวพี่เกม
เดี๋ยวจิ้มเยอะ ตามมาใหม่เผ็ดมาก
ไม่ทันแล้วจิ้มไปซะเยอะเลย
แนะนำให้นิดเดียว <laughs> สูตรอะน้ำจิ้มวันนี้คุณผู้ชม
โอ้โห
<laughs> รสชาติเป็นไงหมึก
มันกรอบ มันหวาน ใครบอกหมึกอันนี้ไม่หวานหวานนะ
หวานนี่
มันทำ
อร่อยด้วยอร่อยมากด้วย
มันกรอบมันกรอบเลยนะ
ข้างนอกนี่กรุบกรอบนะครับคุณผู้ชมอันนี้หนึบๆนะครับผมเนี่ยตัวเนี้ย
น้ำจิ้มอะไรของพี่เกมเนี่ย เพชรเวอร์
<laughs> ต้องทิ้งประมาณ1 คืน มันจะเบาเผ็ดคุณผู้ชม จะอร่อยเนาะน้ำจิ้มพี่อ่ะ
อร่อย
นี่คุณผู้ชม ขอเลยหนวดหมึกอันใหญ่
โอ้ย
ดู
ยืดหนวดมา น่ากิน สุดยอด แล้วผมจะกินยังไง
ตักขึ้นมาดิเอา
ตักไม่ได้มือแตกเนี่ยน้ำจิ้มเข้าแสบอ่ะดิ
เอา มือแตก
โอ้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มือแตกดีปากแตกนะคุณผู้ชมถ้าปากแตกนี่แย่เลยนะคุณผู้ชม
กินไม่ได้เลยเนาะ
แต่ใกล้แล้วล่ะ
ไม่เข้าใจก็คือ
สักวันก็คงจะน่าจะแตก
ปากหนาปากหนา
<coughs> กวนบาทาแบบนี้อ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวก็แตก
โอเคน่ารักบอกกวนบาทา
ฮะ <laughs> กินดีกว่า
ใส่อย่างนี้ผมก็กินไม่ได้อยู่ดีพี่เอ็ม
จะให้นนลองชิม ยิ่งใหญ่ยิ่งอร่อย
เอา
ลองนะ
นี่มีนี่เยอะแยะ
อ๋อ แล้วแต่คุณผู้ชม เขาสะอาด
ไม่ได้สะอาดหรอกแต่น้ำลายอ่ะ โอ้ย ผมกินเร็วหรือเปล่าเนี่ย
ดูเลย
3 อันแล้วเนี่ย อันเดียวกัน
ก็ทำเมื่อกี้โคกเดียวกันมันก็อันเดียวกันเนี่ย
สีผมมันเขียวอะของพี่เกบอกแดงๆ
คิดไปเองหรือเปล่า
หรือว่าแดดส่อง
ตาเหลืองมาเปล่าไปทำอะไรมา
แดดมันส่อง
ตาเหลืองมา
มัวละ
รสชาติเหมือนนะนี่หมึกเย็นตาโฟอ่ะคุณผู้ชม
นะ
แต่มันได้ feel กว่า
มันใหญ่กว่า หมึกเย็นตาโฟเขาจะมาแบบว่า หั่นมาเป็นชิ้นๆอ่ะอันนั้นมันจะกรอบๆ ปรุงเป็นตำ ไป
เพื่อนนอนร้องเพลงอยู่นั่นอีนะเดี๋ยวเดี๋ยว
รอแล้ว
<laughs> ไปหาเพื่อนไปโอ้โหมาตอมอะไรนี่
ตอนแรกก็นั่งอยู่หรอก ทีนี้ก้นจำเบ้าไง
ติดกระดาษไอ้ติดนี่
ติดกับแผ่นเลยทีเนี้ย
กาว เฮ้ยตัวนี้นี่ อันเล็กอร่อยกว่าอันใหญ่เปล่าอันใหญ่อร่อยกว่า
ไม่รู้อะ ผมว่าเหมือนกันนะ หนวดมันอร่อยกว่านี่ไอ้ตรงนี้
เออเนี่ย
จะดูดมันอร่อย
หูน้ำจิ้มวันนี้ ไม่ต้องแบบไม่ต้อง
แซ่บอะ
ไอเอาพริกขึ้นมาเลยคุณผู้ชมจิ้มนิดเดียวพอครับผม
ขนาดไม่ได้ปั่นนะเนี่ย
ไม่ปั่นตำ เนี่ย
บอกว่าจับไม่ได้มือเป็นแผลเห็นไหมเนี่ย
ไปทำอะไรมา
เนี่ยสองข้างเลยเนี่ย
ทำอะไรมา
แยกไง
อ๋อไม่ได้ถุงมือ
พื้นปูนอ่ะฮะ มันไม่ถนัดมันลื่น แล้วก็เอาใส่ลงไปหมดเลยเนาะ
เนี่ยกล้วยใช่ไหม กล้วยไม่ได้เดี๋ยวก็ไปกินหลังฮะ โอ้โห ลำจะดู
หิว
กินคนเดียวไปจะถุงแล้วมั้งนะคุณผู้ชม เอามา3 ถุงอ่ะ
หิวข้าวหิวข้าว
กินเลยเอาหมดทาน
เผ็ดด้วยแหละตอนเนี้ย
อันนั้นใหญ่ๆนี่ นายบ่ไหวเกี่ยวบ่แป้ละ
เอาใหญ่ๆมันจะเหนียวกว่า นะ
มันนึกกว่า
มันเหนียวกว่า
เดี๋ยวถอดเหล็กเมื่อไหร่นะผมจะกินนันสบายแล้วคุณผู้ชม ผมไม่กลัวแล้ว
ลืมกินผักนะ แล้วพี่เกมจะถอดเมื่อไหร่
ไม่รู้อ่ะ3 เดือน 4 เดือนไปหาหมอที่ได้ถอดเมื่อไหร่วะ
ใส่มา3 ปีอะ
<laughs> เลยเวลาหมอแล้วเนี่ย 3-4 เดือนแล้วไม่ได้ไปแล้วคุณผู้ชม ไปถึงหมอก็ ด่าหนึ่งยก แล้วก็ชิวๆ
เขาลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าพี่เกมมาทำฟันด้วย นานๆทีไป
แต่เขาไม่ด่าหรอกหมอ
หมอน่ารัก
หมอเด็ก หมอเด็ก
ไปรุ่นเหรอ
หมอรุ่น แล้วหมอทำเก่งด้วยนะคุณผู้ชมผมไม่เคยอะไรหลุดสักอย่างเลย อุปกรณ์จัดฟันไม่เคยหลุดเลยครับผมถึงแม้ผมจะกินของแข็งของกรอบของเหนียวของนุ่มอะไรเงี้ย
คนปกติแบบกินของเข้าไปขนาดเรากินแบบนี้นะมันยังไม่หลุดอ่ะ หรือหลุดไปแล้วเราไม่รู้ตัว
ไม่แต่ลวดขาด ถึงกับลวดขาดอะคุณผู้ชม แต่อะไรไม่เคยหลุดแต่ลวดขาด กลืนไปเลยลวดอ่ะ
อยู่ในท้อง แบกงแบกแกตดูดก็เรียบร้อยอ่ะ หรือบึก
ไปหาหมอหมอว่า ถ้ามันปักก็คงจะเจ็บท้องเนาะ อันนี้คงหลุดออกไปแล้ว
ออกไปจากตัวแล้วแหละผมว่า เหลือไม่ตำไหม
ยอมเหรอ อย่าเพิ่งยอม
ถามเฉยๆว่าเหลือไว้ตำไหมคือคงกินไม่หมดเราเยอะขนาดนี้
ถ้ามันไม่โดนต้มมันจะหนึบกรึบกว่านี้มันจะไม่ค่อยเละ เร่งไฟแรงไงคุณผู้ชม
บ้านเราเขาเรียกว่าเคี้ยวหนุบๆแบบหนุบๆหนุบๆอ่ะ
นุ่มอย่างกับเยลลี่ ตัวเนี้ย
พักยกก่อนเนี่ยไม่อยากจิ้มแล้ว <laughs>
ถึงกับพักยก
มันเผ็ดแสบอ่ะ มือเปล่างั้นอ่ะ
บ้านเราไม่มีเนาะหมึกเนี่ย
ไม่มีขาย
ไม่
ต้องไปซื้อในเมืองอ่ะ
ไม่ไอ ทะเลบ้านเรามีไหมหมึกเนี่ย
บ้านเรามีทะเลเหรอ
โน่นนะ แต่ไอประเทศเราอะ หมายถึงประเทศเราเนี่ยมีไหม
มันเป็นหมึกยักษ์ไหมฮะถ้าเป็นหมึกยักษ์ก็น่าจะมีนะ
เหรอ หมึกฮอกไกโดอะไรเงี้ย
ฮอกไกโดนั่นมันก็อยู่ญี่ปุ่น
เหรออยู่ญี่ปุ่นปุ่นบ้านเราบ่มีเหรอ
ก็หมึกทาโกะก็อยู่ญี่ปุ่นนะ
เหรอบ้านเราก็ไม่มี
ก็มันไม่มีก็ญี่ปุ่น
เหรอ แล้วทำไมทะเลบ้านเราก็มีทำไมไม่มีอะ
มันแบบสัตว์มันอยู่ที่อยู่อาศัยมันคนละที่กัน
เหรอ
ใช่
โห ถ้ามี10เกรดนี่คงจะให้1เกรด
เอ้าเกี่ยวอะไรก็เหมือนแบบแม่น้ำน่านบ้านเราเงี้ย แม่น้ำน่านบ้านเราไม่มีจระเข้ใช่ไหม
อืม
แบบที่อื่นที่อเมริกาเขามีจระเข้อย่างเงี้ยแม่น้ำอ่ะ
เหรอ
ก็จริง ไม่ได้โม้
มีไปปล่อยไว้มันก็มีเนี่ย
มี จะไปปล่อยทำไมอ่ะ
เออ
เขาตกปลาเขาตีปิ้นมาดึงมานึกว่าปลาเป็นจระเข้ฮะ
แล้วทำไม นู่นเขาถึงมีจระเข้
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ใช่จระเข้
ไม่กลัวกัดเหรอ
กับบอกหูโมเมนต์จระเข้โอ้ถามย่อยไอ้ ย่อยเงียบเลยคุณผู้ชมถามอะ
บ้านเรามีไม่ได้แต่ที่ทำไมมีได้เพราะอะไร
ไม่รู้คนละที่กัน
เพราะประเทศอะทำไมถึงมีได้
ผมไม่รู้
คนไม่กลัวกัดเหรอ
อกโบแมนจระเข้โอ้ถามอะ
เกี่ยวกับจระเข้ไหมต้องถาม อันนี้ดิ
ก็มันก็อยู่แล้วแต่แหล่งไง อ่ะสมมุติ พี่เกมอยู่ไทยเงี้ยอ่ะมีพี่เกมอีกคนอยู่อเมริกาไหม
อะไร
เหมือนที่ไอ้ถามเมื่อกี้อ่ะ
มา
มีพี่เกมอยู่ไทยคนนึงแล้วแล้วมีพี่เกมอยู่อเมริกาอีกคนนึงไหม
ไม่
ชื่ออะไร
เกมสุดหล่อ
หล่อไหมเออนะอันนะพี่ก็เบื่อกันแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้หัว
คำถามนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมคำถามงง
ชวนกันงงอ่ะ โอ้กินเพลินนะพี่เกม
กินเพลินเนี่ยโม้อะ ช่วงนี้แย่เลยคุณผู้ชมสิวขึ้นเต็มหน้าเลย
ทำอะไรมา
ไม่รู้น่าจะ ไปใช้ไม่ได้ใช้ครีมนานแล้วก็ไปใช้ครีมไงคุณผู้ชมมันเลยแบบ
พี่เกมเต็มหน้าข้างๆอ่ะ
อักเสบ อักเสบ นี่ผม
กลายเป็นผมสิวไม่ค่อยมีแต่พี่เกมมีนะ
หยุดละตอนนี้หยุดใช้ละตอนนี้เริ่มยุบละ กลายเป็นหน้าไม่ใสเลยอะครับผมมีแต่ใสหน้าไปไกลเขาบอก
แรงเวอร์
แรงจำได้ขึ้นใจ นนท์ก็โดนมาไม่ใช่เหรอ
โดนเหมือนกัน
ใส่หัวไป
ไม่ว่าจะหน้าใสหรือ
นั่นเนี่ย อันนี้บอกว่าใส่หัวไปไกลไม่อยากเจอหน้า
ไม่ว่าจะใสหรือไม่ใสก็คือเขาไม่รักวันนี้วันหน้าเขาก็ไม่รักหรอก จริง
ก็ถูก
ก็ถูก
เข้าไม่รักหรอกหน้าแบบนี้
ก็มีคนรักแต่ผมไม่รักกลับเอง ไม่ได้ขิงกันมันเรื่องแต่ เด็กเด็กยิ้มกลุ่ม
บอก ที่กินไปมันจะ
มันตีเหรอ
ขย้อนขึ้นมา
มันตีเหรอ
ก็เลยเก็บไว้
มันร้องเพลงให้ฟังเนี่ย บึงวังบึงวังเหรอ
เก็บไว้ตำนิดนึงมั้ง เผื่อใส่ส้มตำกันนิดนึงคุณผู้ชมเนี่ย เพราะในตู้เราจะมี แซลมอนที่เรากินวันนั้น ไป2 ครั้งก็ยังเหลืออีกประมาณนี่เท่านี้คุณผู้ชมยาวอ่ะ
ใช่
ใหญ่เท่านี้นี่แล้วก็เหลือนี้ไว้แล้วก็มีกุ้งสด โอ้โหมาตำรวมกันอ่ะคุณผู้ชมหมึกกุ้งแซลมอน แล้วก็อะไรปูอีกเนาะ
ตัวเมีย
ปูไข่ดองอะไรเงี้ยประมาณสัก2 ตัว สุดตามทะเลคุณผู้ชม
อยากกินแบบว่าปูตัวเท่าถาดมีไหม
มี
เดี๋ยวมันแบบเบิ่มหึ่มอ่ะ
มาหาแบงค์มา
ไม่มันตัวเท่าถาดเลยนะ
เอาแบงค์ถ้ามีแบงค์มันหาได้หมดอ่ะ
ใช่เหรอ
หาแบงค์มาเดี๋ยวมานั่งกินฟรีแล้วก็มาพูดรู้ไหม
<laughs>
แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวเรากินปูขนมปังพรุ่งนี้น่าจะได้กินแท้ๆแล้วคุณผู้ชม
คือรอมาหลายวันแล้ว
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับนนท์ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินหนวดหมึกด้วยกันแซ่บๆนะครับผมตอนนี้น้ำจิ้มกระเด็นกระดอนโดนแขนแสบไปหมดเลยครับผม
ปากบึนแล้วครับแสบร้อนเผ็ด
สวัสดีครับ